สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราพบกันกับภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเป็นภูมิภาคสุดท้ายแล้วนั่นคือภูมิภาคเอเชียกลางนะคะ ภูมิภาคเอเชียกลางซึ่งมีทั้งหมด ห้า ประเทศด้วยกัน ซึ่งใน ห้า ประเทศนี้นะคะ ส่วนใหญ่ ห้า ประเทศนี้ทุกประเทศเลย เคยเป็นรัฐรัฐหนึ่งในประเทศสหภาพโซเวียตนะคะ หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย กลุ่มประเทศทั้ง ห้า ประเทศนี้ก็กลายเป็นรัฐอิสระนะคะะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับภูมิภาคเอเชียกลางกันค่ะ อ่ะ ไปทีละสไลด์นะคะ ภูมิภาคเอเชียกลางอ่ะมาดูที่ตั้งกันก่อนเลย ติดต่อระหว่างเป็นภาคที่ติดต่อระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตก โลกตะวันออกก็คือเอเชียตะวันออกก็คือจีน จีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ เชื่อมกับโลกตะวันตกก็คือชาติยุโรปนั่นเอง และที่สำคัญภูมิภาคเอเชียกลางยังอยู่บนเส้นอารยธรรมในเรื่องของการค้า การค้าขาย การค้าขายทางบกที่เราเรียกว่าเส้นทางสายแพไหมนะคะ เส้นทางสายแพไหมที่เอเชียตะวันออกจะเข้าไปค้าขายกับโลกยุโรปจะต้องผ่านภูมิภาคเอเชียกลางนะคะอ่ะแล้วก็เป็นภูมิภาคที่ไม่มีพื้นที่ติดกับทะเล ประชากรส่วนใหญ่นะคะสืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าเร่ร่อนนะคะ ประเทศในภูมิภาคนี้ล้วนแล้วเคยเป็นอดีตรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียต ก่อนที่จะแยกตัวมาเป็นอิสระมาเป็นเอกราชหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนะคะ <coughs> มาดูสภาพแวดล้อมกันค่ะ ภูมิภาคเอเชียกลาง ภูมิภาคเอเชียกลางนะคะ มีพื้นที่กว้างใหญ่ ควบคุมภูมิประเทศที่มีลักษณะหลากหลาย ก็คือไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายกึ่งทะเลทรายที่ราบลุ่มเทือกเขาสูง ก็คือเป็นภูมิภาคที่มีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายนั่นเองในแต่ละประเทศ <coughs> ตั้งอยู่ระหว่างภูมิภาคเอเชียตะวันออก และก็เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ จึงมีความสำคัญในเรื่องของการค้าตั้งแต่อดีตเป็นต้นมานะคะ ก็คือเรื่องการค้าขายที่เราเรียกว่าเป็นการค้าขายเส้นทาง เป็นภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของเส้นทางการค้าทางบก ที่เราเรียกว่าเส้นทางสายแพไหมนะคะลักษณะภูมิประเทศนะคะ เอเชียกลางประกอบไปด้วย ห้า ประเทศด้วยกัน คาซัคสถาน คีร์กิสถาน เติร์กเมนิสถาน ทาจิกิสถาน อุซเบกิสถาน พื้นที่ทางทิศเหนือนะคะ จะจรดกับประเทศรัสเซีย ปัจจุบันรัสเซีย แต่เมื่ออดีตที่ผ่านมานะคะ เราเรียกว่าสหภาพโซเวียต และก็เทือกเขาอันไตค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจดกับประเทศมองโกเลีย ทิศตะวันออกจดกับประเทศจีน ถ้าเฉียงเหนือไปจะมองโกนะคะ แต่ถ้าตะวันออกสุดก็จะติดกับประเทศจีน ทิศใต้จะหลดประเทศปากีสถาน อัฟกานิสถาน อิหร่าน แล้วก็แคสเปียนนะคะ และทิศตะวันตกก็จะจดจรดกันกับประเทศตุรกี แล้วก็ทะเลดำ ภูมิภาคเอเชียกลางยังมีพื้นที่ที่ครอบคลุมถึงประเทศที่อยู่ระหว่างเอเชียกับยุโรป เขาเรียกว่ากลุ่มประเทศนี้มีความเชื่อว่าตัวเองไม่ใช่ชนชาติเอเชีย เป็นชนชาติยุโรป เพราะมีอารยธรรมวัฒนธรรมที่ตัวเองฉีกแปลกออกไปจากเอเชีย ก็คือเป็นเป็นชนชาติ ก็คือเหมือนยุโรปก็เลยนับตัวเองเป็นชนชาติยุโรป นั่นก็คืออาเซอร์ไบจาน จอร์เจีย และอาร์เมเนียนั่นเองทั้งสามประเทศนะคะ <coughs> โดยการแบ่งจัดตัวเองแบ่งโดยยึดวัฒนธรรมเลย อันนี้คือลักษณะ ลักษณะภูมิประเทศอันนี้นะคะ อันนี้คือเทือกเขาอันไต นักเรียนดูแนวพรมแดนที่กั้นระหว่างประเทศจีน คาซัคสถานและคีร์กิสถาน ก็คือ ฝั่งตะวันออกนะจะติดกับประเทศจีน แล้วก็เทือกเขาอันไตนักเรียนดู เนี่ยเทือกเขาอันไตดูสูงอย่างนี้เลยนะ กั้นระหว่างคาซัคสถานและคีร์กิสถาน ภูมิประเทศเอเชียกลางมีความหลากหลายนะคะ มีทั้งที่เป็นทะเลทราย กึ่งทะเลทราย และก็ยังมีทุ่งหญ้า แต่เป็นทุ่งหญ้าแบบสเตปนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นทุ่งหญ้าลำไรอ่ะ เป็นทุ่งหญ้าหนาม ทุ่งหญ้าลำไรอ่ะเนาะ ไม่ได้เป็นทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์มีแมกไม้นะคะ แต่ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้าแบบสเตปนะคะ กว้างใหญ่ที่เชื่อมต่อกับทุ่งหญ้าสเตปของรัสเซีย เพราะเป็นพื้นที่ที่ติดกันเนาะ แหล่งน้ำสายสำคัญก็มีไม่เยอะ นะคะ ก็อย่างเช่นทะเลแคสเปียน อ่า แล้วก็ อ่า แม่น้ำ แม่น้ำซีดายา อ่า แล้วก็แม่น้ำอามูดายา สามแหล่งน้ำสำคัญนะคะ ที่ทำให้พื้นที่ พื้นที่ที่ใกล้ลุ่มน้ำก็สามารถเพาะปลูกได้ แต่ภาพโดยรวมแล้ว ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียกลาง มันจะไม่เอื้อต่อการเพาะปลูก มันมันแห้งแล้ง มันเป็นเทือกเขาสูงนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยในการดำรงชีวิต วิถีการดำเนินชีวิตของคนภูมิภาคนี้ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพ การเลี้ยงสัตว์และเล่ร่อนซะส่วนใหญ่นะคะ เล่ร่อนไล่เลี้ยงตามไปทุ่งหญ้า ลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศ ของ ภูมิภาคเอเชียกลาง อันเนื่องมาจากว่าเป็นทะเลทรายเนาะ เพราะฉะนั้นส่งผลได้เลยคือว่าร้อนจัดแห้งแล้งนะคะ ไม่มีป่าในเขตเทือกเขาและทุ่งหญ้าสเตปก็คือไม่มีป่านะคะในช่วงตอนเหนือ และแห้งแล้งและก็หนาวจัดในช่วงฤดูหนาว นี่แหละที่เป็นส่งผลให้ประชากรเนี่ยค่อนข้างจะกระจายตัวและเบาบาง เพราะมันไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรมันก็ แยกย้ายกันไปแสวงหาที่อยู่อาศัยเพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง นะคะ อาชีพที่เจอพบเจอก็คือเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน มีการสร้างพำนักอยู่กันเป็นกระโจมกระโจมตามทุ่งหญ้าเพื่อไล่ล่าเลี้ยงสัตว์นั่นเอง <coughs> อันนี้มาดูค่ะแผนที่เนาะ นี่คือแผนแผนที่ภูมิประเทศเอเชียกลาง เห็นไหมคะคาซัคสถานคาซัคสถานเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดนะคะอันนี้คืออุซเบกิสถานเติร์กค่ะคีร์กิสทาจิกิสถานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าประเทศนะคะ ซึ่งประเทศนี้ภูมิภาคเอเชียกลางทั้งห้าประเทศนี้ล้วนแล้วนะคะถูกแยกออกมาจากรัสเซียหลังจากรัสเซียล่มสลายนะคะหลังจากรัสเซียล่มสลายภูมิภาคเอเชียกลางเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่ารัฐรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียตพอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะสหภาพโซเวียตเกิดการล่มสลายลง เขาเรียกว่าหลังหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายอ่ะ หลังสหภาพล่มสลายนะสงครามโลก สงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็จะมีสงครามเย็นใช่ไหมคะสงครามอุดมการณ์ทางด้านการเมืองจึงทำให้ สหภาพโซเวียตล่มสลาย ล่มสลายไป มันจะมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองฝ่ายสัมพันธมิตรชนะก็คือรัสเซียรวมกันกับอังกฤษฝรั่งเศส แล้วก็สหภาพไอกับ ยู เอส เอ สหรัฐร่วมกันสู้รบกับฝ่ายอักษะนะคะแต่พอต่อมาจบสงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บ รัสเซียหรือตอนนั้นเรียกว่าสหภาพโซเวียตมีอุดมการณ์ทางด้านการเมืองแตกต่างจากสหรัฐจึงเกิดสงครามเย็นขึ้นและแล้วพอต่อมา สหภาพโซเวียตก็ล่มสลายไป จึงส่งผลให้ห้าประเทศนี้แยกตัวออกมาเป็นอิสระส่งผลให้รูปแบบการเมืองการปกครองและปัญหาต่างๆ ทั้งดีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในกลุ่มประเทศนี้ นะคะที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป <coughs> อ่าห้าประเทศนี้ ทางด้านตอนเหนือนะคะก็ติดนี่เลยรัสเซีย ฝั่งตะวันออกก็ติดกับจีนนะคะ อ่าเห็นไหมคะฝั่งทางด้านตอนอ่าตอนใต้ก็อัฟกานิสถานเห็นไหมคะอัฟกานิสถานปากีสถานฝั่งตะวันตกก็จะติดกับอิรักอิหร่านนะคะอิหร่านอิหร่าน อ่าแล้วก็ทะเลทะเลแคสเปียนอยู่ฝั่งนี้ทะเลดำมีพื้นที่ที่ติดกับยุโรปอ่าตรงนี้นะคะยุโรปตรงนี้ค่ะ นี่พื้นที่ยุโรปจึงส่งผลให้ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเนี่ยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเนี่ยเป็นเส้นทางการค้าระหว่างฝั่งตะวันออก อืมไปยังฝั่งตะวันตก ที่เราเรียกว่าเส้นทางสายแพรไหมภูมิภาคเอเชียกลางมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการค้าขายทางบกระหว่าง เอเชียตะวันออกและก็ยุโรปคือเป็นการเชื่อมระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกในเรื่องของการค้าขาย นะคะ ที่เราเรียกว่าเส้นทางสายแพรไหมนั่นเอง <coughs> อ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนาะ อ่ามาดูว่าแต่ละประเทศเนี่ย เขา มีศาสนาอะไรบ้างอ่าต่อมาค่ะคาซัคสถาน นับถือศาสนาอะไรก็คืออิสลามคริสต์นะคะ ต่อมาค่ะสาธารณรัฐคีร์กิสถาน นับถือศาสนาอิสลาม เหมือนกันนะคะแล้วก็คริสต์แต่คนละนิกายนิกายกันก็ว่ากันไปนิกายก็คือประเภทประเภท แยกประเภทการนับถือนั่นเอง อ่ารัฐต่อไปคือเติร์กเมนิสถานก็อิสลามนะคะแล้วก็คริสต์เห็นไหมคะแต่ละนิกายก็แตกต่างกันออกไปนักเรียนดูส่วนของคาซัคสถานก็จะเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นิกายออร์โธดอกเนี่ยออร์โธดอก แล้วก็ยังมีพุทธอีกเห็นไหม มันมี แม้แต่พุทธเองก็ยังมีหลายนิกายอ่ามหายานเถรวาทอย่างเงี้ยคริสต์ก็มีทั้งโปรเตสแตนต์นิกายออร์ดอกเงี้ยออร์โธดอกเงี้ย นิกายของโป๊ปสันตะปาปาที่นับถือที่มันจะแยกแยกกันออกไปก็แล้วแต่แต่ทุกศาสนาล้วนแล้วเน้นย้ำให้เราเป็นคนดีเนาะสอนให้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 คนที่นับถือและเชื่อในศาสนาตัวเอง เป็นคนดีประพฤติดีทำดีทั้งนั้นต่อไปค่ะทาจิกิสถานก็อิสลามเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิสลามอุซเบกิสถานก็จะเป็นอิสลามแล้วก็จะมีคริสต์อยู่บ้างนะคะ อ่าอันนี้เป็นภูมิภาคสุดท้ายแล้ว ที่เราจะเรียน <coughs> อ่าประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียกลางนะคะ อ่าจะมีเขาเรียกว่าประวัติประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันเพราะเคยเป็นอดีตรัฐของสหภาพโซเวียตจึงทำให้รูปแบบการเมืองการปกครองพัฒนาการด้านเศรษฐกิจเนี่ยคล้ายคลึงกัน ประเทศแรกเลยค่ะคาซัคสถานคาซัคสถานนะคะจะอยู่ทางตอนเหนือของภูมิภาคเอเชียกลางที่เป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียกลางและมีทรัพยากรที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ นะคะ คาซัคสถานมีสภาพภูมิศาสตร์ที่หลากหลายมีทุ่งหญ้าแบบสเตปพื้นที่กึ่งทะเลทรายเขตที่ราบสูงที่ราบลุ่มแม่น้ำส่วนสภาพภูมิอากาศมีทั้งร้อนอากาศร้อนแห้งแล้งแบบกึ่งทะเลทรายและแบบอบอุ่นไอ้ที่แบบอบอุ่นนี่แหละมันส่งผลเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกได้บ้างประชากรส่วนใหญ่นะคะจะเป็นพวกเผ่าเร่ร่อนก็คือเผ่าเติร์ก แล้วก็มองโก ประชากรในภูมิภาคเอเชียกลางส่วนใหญ่จะเป็นเผ่าแบบเร่ร่อนนะคะอย่างคาซัคสถานเนี่ยคือเติร์กกับมองโกนะคะซึ่งอพยพมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่แปดจนทำให้เติร์กกับมองโกเนี่ยกลายเป็นชน ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมของคาซัคสถาน นะคะหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายคาซัคสถานก็เป็นเอกราชมีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าเขามีทรัพยากรทางธรรมชาติที่ ที่ที่เรียกว่า โชคดีที่มีแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติมีแหล่งพลังงานที่ขนาดใหญ่เช่นน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติและนอกนี้ยังมีแร่สำคัญต่างๆอยู่อีกมากอย่างเช่นยูเรเนียมโครเมียมสังกะสีแมงกานีสที่เป็นจุดดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ย เข้ามาลงทุนอุตสาหกรรมในคาซัคสถานทำให้ระบบเศรษฐกิจของคาซัคสถานดีขึ้นนะคะส่วนเศรษฐกิจหลักๆของประชากรที่ประกอบอาชีพกันก็คือการด้านการเกษตรและโดยเฉพาะเรื่องการเลี้ยงสัตว์นั่นเอง <coughs> อ่าต่อไปค่ะประเทศคีร์กิสถานเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กตั้งอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ของคาซัคสถานนะคะหลังจากแยกตัวมาจากสหภาพโซเวียตเป็นเอกราชแล้วก็ยังขาดความมั่นคงทางด้านการเมือง แล้วก็ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากนะก็คือไม่มีการพัฒนาเลยในเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องเรื่องการเมืองอ่ะการเมืองไม่เสถียรภาพระบบเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ไปด้วยคีร์กิสถานนี่เป็นประเทศที่มีเทือกเขา และทุ่งหญ้าที่งดงาม เขาเรียกว่าในสิ่งที่ซ่อนเร้นในด้านลบก็ยังมีด้านบวกก็คือเทือกเขา ที่วางตัวสลับซับซ้อนสวยงามและทุ่งหญ้าที่งดงามนะคะชาวคีร์กิสถาน ชนพื้นเมืองของคีร์กิสถานก็จะประกอบไปด้วยชนเผ่าเร่ร่อนคือภูมิภาคเอเชียกลางอ่ะชนพื้นเมืองของเขาส่วนใหญ่จะเป็นเผ่าเร่ร่อนแต่ละเผ่า แต่แต่มีความว่าเร่ร่อนเหมือนกันแต่ชื่อเผ่าต่างกันออกไปประมาณนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เผ่าเร่ร่อนที่เป็นชนพื้นเมืองของคาซัคสถานก็คือพวก เติร์กกับมองโกแต่ที่นี่ก็คือเติร์กแล้วก็ชาวเผ่าสลาฟนั่นเองนะคะพวกนี้จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะและยังดำรงชีวิตแบบขนบธรรมเนียมแบบเดิมสืบทอดกันมาอยู่ นะคะคีร์กิสถานจัดว่าเป็นประเทศที่ยากจน เพราะยังดำรงชีวิตแบบดั้งเดิมไม่ได้พึ่งพาเทคโนโลยี นะคะประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์รายได้ของรัฐส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับการส่งออกเพราะฉะนั้นสินค้าการส่งออกก็คือทองคำ นะคะเศรษฐกิจโลกประสบภาวะวิกฤตจึงส่งผลให้ตลาดทองคำในตลาดโลกและรายได้ของกีกิสถานทำให้ประสบปัญหาด้วย ก็คือก็คือถ้า รายได้หลักอะอยู่ที่ <coughs> ที่เรื่องการส่งแร่ทองคำอะถ้าระบบเศรษฐกิจโลกราคาทองเอาพูดง่ายๆคือถ้าราคาทองโลกตกต่ำ ก็ทำให้เศรษฐกิจที่ส่งออกเพียงด้านเดียวอย่างเดียวทองคำอย่างเดียวก็ย่ำแย่ไปด้วยและหนำซ้ำนะรัฐบาลยังประสบปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางด้านการเมืองนะคะก็คือเกิดการช่อฉนลาดช่อลาดบังหลวงช่อฉน ช่อฉนช่อโกงช่อลาดบังหลวงก็คือไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ช่อลาดบังหลวงคดโกงอย่างนั้นเองนะคะจึงทำให้ไม่มีเสถียรภาพแล้วก็ประกอบกับค่าครองชีพสูง ค่าครองชีพสูงรายได้น้อยมันก็ไปไม่ได้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่เกิดภาวะยากจนนั่นเองนักเรียน และที่สำคัญก็คือเป็นเหตุให้เกิดการเขาเรียกว่า เป็นเหตุให้เกิดวิกฤตทางการเมือง ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมือง นะมาดูเมื่อกี้อะไรนะ คาซัคสถานอันนี้คีร์กิสถานมาดูว่าเขาปกครองแบบไหน <coughs> นะคีร์กิสถาน ใช้ภาษานี้ คือต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองตลอดเวลาเพราะมันไม่เสถียรภาพเนาะถ้าระบบการเมืองไม่เสถียรภาพมันทำให้เกิดปัญหามาก ปัญหาในประเทศเยอะแยะมากมาย อ่าต่อไปค่ะเติร์กเป็นประเทศที่สามและตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของภูมิภาคเอเชียกลางพื้นที่ส่วนใหญ่นะเป็นประเทศทะเลทราย พื้นที่ของเติร์กเนี่ยส่วนใหญ่เป็น เป็นเขต เขตพื้นที่ที่อยู่บนทะเลทราย ที่เราเรียกว่าทะเลทรายการากุม เติร์ก พื้นที่ประเทศของเติร์กอยู่บนพื้นที่ทะเลทรายซะส่วนใหญ่ ซึ่งทะเลทรายนี้ก็คือทะเลทรายการากุม นะคะส่งผลให้เกิดการร้อนและแห้งแล้งเศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับการผลิตฝ้ายและการส่งออกแก๊ส ธรรมชาตินั่นเองนะคะ <coughs> อ่ะดินแดนของเติร์กในปัจจุบันอ่าเติร์กนะคะเติร์กในปัจจุบันเนี่ยอยู่บนเส้นทางสายแพรไหมที่เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างโลกตะวันออก อ่า โลกตะวันออกก็คือพวกฝั่งของประเทศจีนเนี่ยที่จะเข้าไปค้าขายกับโลกฝั่งตะวันตก ก็คือชาติยุโรปนั่นเองเราเรียกว่าเส้นทางการค้า ทางบกที่เราเรียกว่าเส้นทางสายแพรใหม่ นะคะเป็นเส้นทางการค้าขายในอดีตเพราะมันไม่มีทางออกสู่ทะเลทะเลจึงต้องเดินเท้าอ่ะคาราวานเราเรียกว่าคาราวานบนท้องทะเลทรายใช้อูฐเนาะ ล่องไม่ใช่ล่องสิเดินทางผ่านท้องทะเลทรายไปเติร์กจึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เรื่องของการ เกิดเส้นทางสายเพใหม่นั่นเองนะคะเติร์กเนี่ยเคยอยู่ภายใต้จักรวรรดิของเปอร์เซียในยุคสมัยของชาวกรีกโดยเฉพาะพระเจ้าอเล็กซานดอร์แห่งมาซิโดเนียซึ่งเป็นบุตรชายของพระเจ้าฟิลิปผู้ที่ขยายอำนาจเรืองอำนาจไปยังภูมิภาคต่างๆเช่นอียิปต์ในกลุ่มของเมโสโปเตเมียนะคะ ชาวอาหรับที่เป็นผู้นำของศาสนาอิสลามและชาวมองโก ต่อมาเติร์กก็ถูกผนวกไปอยู่ในกลุ่มจักรวรรดิรัสเซียหรือที่เรียกว่าเป็นรัฐรัฐหนึ่งในสหภาพโซเวียตนั่นเองนะคะ แต่พอหลังสงครามก็เรียกว่าหลังสงครามแล้วก็เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเติร์กก็กลายเป็นอิสระเหมือนอย่างกับประเทศ คีร์กิสถาน คาซัคสถานและประเทศต่างๆในกลุ่มของเอเชียตะวันออก <coughs> ชนเผ่าพื้นเมืองนะคะชนเผ่าพื้นเมืองของเติร์กที่เราเรียกว่าเติร์กเมนนะเห็นไหมชาวพื้นชาวเผ่าพื้นเมืองของแต่ละประเทศก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นพวกเติร์ก อ่าแต่ว่ามันก็จะเรียกเขาเรียกว่าแยกออกประเภทเป็นเผ่าเผ่าเผ่าใครเผ่ามัน เติร์กมองโก เติร์กสลาฟอันเนี้ยเติร์กเมนเห็นไหมคะตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยอาชีพหลักของประชากรก็คือเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกนะคะและที่สำคัญ signature เลยเติร์กมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงจึงส่งผลให้ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกทางด้านการเกษตรเติร์กเขาใช้กระบวนการวิธีการชักน้ำคือดึงน้ำจากเทือกเขาสูงลงมาแล้วก็ทำอ่างเก็บน้ำนักเรียนบ้านเราก็อาจจะเป็นเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยมาจากไหลมาจากเทือกเขาสูงแล้วก็มีทำที่เก็บน้ำไว้ในทางข้างล่าง ข้างล่างเทือกเขาสูงน้ำเยอะๆแล้วก็เกิดการผันน้ำกระจายไปตามซอกเขาริมเขาลงไปที่ต่างๆเพื่อกระจายไปให้ในการเพาะปลูกและสินค้าที่เพาะปลูกส่วนใหญ่ก็คือฝ้ายจึงส่งผลให้เติร์กเนี่ยส่งออกฝ้ายอยู่ในระดับต้นๆฝ้ายคือดอกฝ้ายขาวๆนะคะ ฝ้ายคือดอกฝ้ายขาวๆเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อเอาไปทำผ้าฝ้ายเนาะเส้นฝ้ายเส้นไหมอะไรต่างๆนี่คือความเก่งความกล้าสามารถของเติร์กเก่งอะเรื่องระบบชลประทานจำไว้นะ <coughs> ต่อไปค่ะประเทศที่สี่ค่ะ ทาจิกิสถานทาจิกิสถานนะคะเป็นประเทศที่ขาดเสถียรภาพทางด้านการเมืองอีกประเทศหนึ่งแต่ที่รุนแรงกว่าประเทศอื่นคือเกิดสงครามค่ะ เกิดสงครามทางด้านการเมืองขึ้นคือมีความเห็นเขาเรียกว่าไม่เสถียรภาพทางด้านการเมืองและยังเกิดสงครามอีกส่งผลให้ประเทศของทาจิกิสถานย่ำแย่เศรษฐกิจตกต่ำยากจนนั่นเองหลังจากที่ได้รับเอกราชจากสหภาพโซเวียตแล้วนะทาจิกิสถานเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตมานะคะพอได้เอกราชก็เจอปัญหาเรื่องเรื่องความเสถียรภาพทางด้านการเมืองและเกิดสงครามขึ้นนะคะทำให้สงครามทางด้านการเมืองเนี่ยทำให้ทาจิเนี่ยเกิดการเสียชีวิตของของผู้คนของประชากรเนี่ยเป็นแสนคนนอกเหนือจากนั้นนะนักเรียนประชากรยังต้องอพยพโยกย้ายลี้ภัย เกิดการพังทลายของสิ่งก่อสร้างสาธารณูปโภคพอพอมันพังทลายปุ๊บรัฐก็กู้เงินมาซ่อมแซมจึงส่งผลให้ประเทศมีหนี้ นักเรียนนี่คือความย่ำแย่ความแตกแยกให้เห็นนะคะส่งผลให้ ทาจิเนี่ยต้องขอร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศรัสเซียอ่าประเทศรัสเซียประเทศจีนประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยเหลือนะคะเติร์กเนี่ยประสบปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องสงครามกลางเมืองเศรษฐกิจก็ย่ำแย่เห็นไหมคะอัตรา ว่างงานก็สูงและเป็นหนี้อีกนะคะนี่คือความแตกแยกภายในประเทศทำให้เกิดการเสียหาย คือเมื่อเกิดสงครามการเมืองมีแต่ความย่ำแย่นักเรียน ไม่ว่าไม่ว่าอะไรเผาบ้านเผาเมือง ก็สู้กันเผาบ้านเผาเมือง เติร์กไอทาจิเนี่ยก็ต้องไปกู้เงิน เพื่อมาซ่อมแซม สาธารณูปโภคซ่อมแซมตึกรามบ้านช่องใช่ไหมคะก็เป็นหนี้ เป็นหนี้ปุ๊บก็ทะเลาะกันอีกสงครามการเมืองอีกก็ทำอีกอยู่อย่างนี้อย่างนี้จึงทำให้ประเทศตัวเองยากจนต้องไปขอร้องความช่วยเหลือต่างประเทศ นะคะ <coughs> เวลาจะดีก็ทะเลาะกันประมาณนี้ อ่าต่อไปค่ะอุซเบกิสถานนะคะอุซเบกิสถานก็เป็นอีกหนึ่งประเทศก็คือทั้งห้าประเทศเนี่ยเป็นประเทศเป็นรัฐรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียตพอสหภาพโซเวียตล่มสลายก็มาเป็นอิสระ และก็มาเป็นส่วนหนึ่งของ ภูมิภาคเอเชียที่เราเรียกว่าเอเชียกลางนั่นเองภูมิภาคเอเชียกลางล้วนแล้วมาจากสหภาพโซเวียตนะคะรัฐรัฐหนึ่งในสหภาพโซเวียตอุซเบกิสถาน นะคะอยู่ระหว่างคาซัคสถานแล้วก็เมกับกับเติร์กเมนิสถานนะคะพื้นที่ที่ตั้งสภาพแวดล้อมนะคะของอุซเบกิสถาน ตรงนี้เลยค่ะไม่มีทางออกสู่ทะเล อุซเบกิสถานไม่มีทางออกสู่ทะเลนักเรียนเรารู้ว่าการค้าขายจะส่งออกทางทะเลใช่ไหมแต่อุซเบกิสถานไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยแต่ ไม่เป็นอุปสรรค ต่อการพัฒนาประเทศของเขา อ่ะ <coughs> นักเรียนดูอุซเบกิสถานนะคะ มีประวัติคล้ายคลึงกับประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียกลางนั่นแหละ นักเรียน ประเทศภูมิภาคเอเชียกลาง พืชที่เขาปลูกส่วนใหญ่ที่เป็นการส่งออกนะ ก็คือฝ้ายเพราะเป็นพื้นที่ภูมิภาคที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งเพราะฉะนั้นภูมิภาคเอเชียกลางสินค้าที่ส่งออกนะพืชที่ส่งออกส่วนใหญ่ของเขาจึงกลายเป็นแหล่งผลิตระดับโลกก็คือดอกฝ้ายนักเรียนเนี่ยคือดอกฝ้ายอย่างอุซเบกิสถานเป็นพื้นที่ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลย เห็นไหมคะสามารถปลูกฝ้ายเป็นระดับต้นๆส่งออกระดับต้นๆของโลก นี่คืออุซเบกิสถานนะคะ อุซเบกิสถานนะคะก็คือเป็นรัฐรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียตเหมือนเดิมพอสหภาพโซเวียตล่มสลาย อุซเบกิสถานก็ มาดูแลตัวเองเป็นเอกราชดูแลตัวเองและพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศตัวเองนะคะโดยใช้ระบบการชลประทานน้ำดึงน้ำจากที่สูงลงมาทำเป็นอ่าง นะคะอ่างเก็บน้ำแล้วก็ส่งออกไปตามร่องเทือกเขาต่างๆเหมือนกันเลย ปลูกฝ้ายแล้วก็ส่งออกฝ้ายนะคะนี่คือความฉลาดในเรื่องของของการแก้ไขปัญหาระบบเศรษฐกิจของเขาจึงทำให้เศรษฐกิจของเขาถึงไม่มีทางค้าขายออกสู่ทะเลแต่ก็ทำให้มีแนวโน้มในการพัฒนาเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดี และที่สำคัญนะคะอุซเบกิสถานสามารถพัฒนาเศรษฐกิจที่นอกเหนือจากการส่งฝ้ายแล้วยังส่งออกสินค้าที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอีกก็คือพวกแก๊สธรรมชาติน้ำมันแล้วก็แร่พวกถ่านหินยูเรเนียมและทองแดงและเงิน จำไว้นะคะ อุซเบกิสถาน อุซเบกิสถานนะคะ เป็นประเทศที่ใช้ระบบชลประทาน เรียกว่าใช้ระบบชลประทานที่ดึงน้ำไหลอะ น้ำไหลจากที่สูงลงมากักเก็บน้ำนะคะแล้วก็ผันน้ำไปยังช่องเขาจนกลายเป็นแม่น้ำและลำธารแล้วก็ปลูกฝ้ายส่งออกเป็นระดับต้นๆของโลกและนอกเหนือจากฝ้ายที่ส่งออกระดับต้นๆของโลกนะคะ ยังมีแก๊สธรรมชาติน้ำมันและก็พวกถ่านหินยูเรเนียมถึงแม้จะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่ก็จะมีระบบการพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีเยี่ยม นะคะ <coughs> ส่วนเติร์ก เติร์กนะคะเป็นเส้นทางสายแพใหม่ นะคะในการเชื่อมระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกในเรื่องของการค้าขายนะคะเป็นเส้นทางในเรื่องของการค้าขายนะคะนี่เติร์ก อ่าห้าประเทศจบแล้ว ห้าประเทศจบแล้วนะคะ อ่าวันนี้ชั่วโมงนี้ นะคะอ่าเราก็จะจบ ภูมิภาค เอเชียทั้งสี่ประเทศทั้งสี่ภูมิภาคอันแรกคือภูมิภาคเอเชียกลาง เอเชียใต้อันที่สามเอเชียตะวันตกเฉียงใต้และอันที่สี่สุดท้ายในชั่วโมงนี้คือเอเชียกลางครูพูดจบไปแล้ว จะไม่มี จะไม่มี คำถามใดๆให้เก็บคะแนน เพราะส่วนหนึ่งในคลิปนี้จะไปอยู่ในข้อสอบปลายภาคใช้ในการสอบปลายภาคนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็มาฟังคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอใหม่หรือไปอ่านใบความรู้ที่ครูจะลงให้นะคะซ้ำๆซ้ำๆหรือจะไปดูในหนังสือก็ได้นะคะครูลงคลิปวิดีโอให้ทั้งในเฟซและในกลุ่มไลน์แล้วก็จะลงใบความรู้ให้ในใบความรู้ในเฟซตอนนี้ลงให้ครบจบเลยนะคะจบจนถึงอารยธรรม อารยธรรมแล้วสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเจอกันในเรื่องของอารยธรรม เตรียมความพร้อมเพื่อสอบปลายภาคจะเป็นเรื่องสุดท้ายสัปดาห์นี้จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะให้นักเรียนไปทบทวนความรู้นะคะ <coughs> ให้นักเรียนไปทบทวนความรู้จากคลิป จากคลิปวิดีโอที่ครูจะลงให้ นะไม่เข้าใจก็ถามทักถามมาในไลน์ได้ หรือไปถามในคอมเมนต์ในเฟซได้เดี๋ยวครูจะแชร์เอาไว้ทั้งในเฟซและในไลน์แล้วก็จะลงใบความรู้ให้นะคะสัปดาห์นี้แค่นี้ค่ะนักเรียนคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายดูกันด้วยนะคะดูกันด้วยไม่ดูไม่อยากดูไม่อยากฟังก็ไปอ่านกันด้วยเดี๋ยวจะลงใบความรู้ให้แล้วแหละในเฟซและในกลุ่มไลน์แล้วก็จะลงให้วันนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ